ตำลาววันนี้จะมีช็อตเด็ดให้ดูด้วยอยู่ท้ายคลิปนะครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ของปู่ไข่มาฝาก FC นะครับวันนี้ก็จะมีตำลาวแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมตอนเย็นก็จะเป็นช่วงเวลา 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่มนะครับเมื่อวานนี้ก็มี FC โชคดีนะครับโทรมาหาแอดก้าขอแนวทางปู่ไข่ค่ากับข้าวปู่ไข่เมื่อวานก็สมหวังกันหลายคนนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะเมื่อวานนี้ได้ตรงๆกันเนาะครับข้าวประจำวันย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นะครับปู่ไข่ให้มาแล้วนะครับผมเอาก่อนที่รับชมตัวเลขและแนวทางนะครับวันนี้จะมีช็อตเด็ดให้ดูด้วยอยู่ท้ายคลิปนะครับย้ำว่าทีเด็ดอยู่ท้ายคลิปนะครับห้ามเลื่อนผ่านรอดูกันได้เลยอยู่ท้ายคลิปคืออะไรนะครับผมเอาก่อนที่รับชมแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม FC รับชมอยู่จังหวัดอะไรนะครับฝากคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับหมู่บ้านผู้ใดโชคดีแน่นะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมเอาบวลายใหญ่ห่างนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับตอนเย็นปู่ไข่ให้มาคือ79 79ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ2ตัวชุดเดียวคือ79นะครับ79ให้ FC พิจารณาดูนะครับ7กับ1ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันนะครับให้ FC พิจารณาดูนะครับหรือว่าจะเอาเป็น79 19 76 16แบบนี้ก็ได้แต่ย้ำว่าเอาตัวที่ปู่ไข่ให้มาคือ79เท่านั้นนะครับเนาะนะครับ FC เอาไปพิจารณายังไงก็ได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปคือตำลาวนะครับตำลาวเขียนให้แยกอย่างชัดเจนเลยคือเย็นก็คือตัวนี้ตำลาวก็คือ173นะครับ173นะครับถ้าตัดออกมาก็จะมี17 73 13นะครับสำหรับชุดที่ปู่ไข่เขียนให้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้แล้วก็ที่ว่าจะบอกมีช็อตเด็ดท้ายคลิปตอนนี้ไม่ได้ถึงท้ายคลิปเลยนะครับผมว่าไม่ต้องเว้าไลเดี๋ยวจะพาไปเบิงไปรับชมล่าสุด มีแผงลอตเตอรี่มาขายให้แอดใหม่แต่เช้าๆนะครับ มาขายลอตเตอรี่ ปรากฏว่าน้องมิลินดึงเอาผู้เดียว 6 ชุด ดึงเอาคนเดียว 6 ชุด และในแผงลอตเตอรี่มีธูปเสี่ยงทายอยู่ 2 ชุด น้องเพิ่นแอวเอานะครับ แอดใหม่ก็เลยว่า แม่ขอตำลาวเด้อมื้อนี้ หยิบให้แม่ มันมีสองเล่มนะ 1 ชุดมี 2 เล่ม น้องมิลินก็ได้หยิบให้แอดใหม่ 1 ชุด แอดใหม่ก็เลยว่า ให้แม่ถือให้แม่ได้โชคเด้อเพิ่นว่า สิพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะนะ บ่แน่ได้อมื้อนี้ ถ้าตรงกับปู่ไข่ ผมก็จะจัดไว้คือกันนะครับ ผมก็จะจัดไว้เหมือนกันนะครับผม สำหรับตำลาวตอนนี้ผมจุดไว้อยู่ที่หิ้งปู่ไข่ ได้เสียภาพไปเบิ่งหิ้งปู่ไข่หิ้งน้อยๆ เพราะเพิ่นอยากได้ห้องใหม่ล่ะ แล้วเพิ่นก็ให้ถูกพร้อมนะ เมื่อวานนี่ให้ 40 ตรงๆเลยนะครับ เกือบไม่ได้ 3 ตัว FC ว่า ซื้อ 074 ออก 077 เพิ่นว่าล่างออก 40 เพิ่นนะ <laughs> เอาอันนี้ FC ก็เอาไปพิจารณากันตอนเย็นเนาะ อันนั้นก็ย้ำว่าทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แล้วแต่ FC จะเอาไปพิจารณากัน ทางช่องเอามาแค่แบ่งปันนะครับผม ไป บ่ต้องเว้าหลาย ผมสิพาไปเบิ่งว่าเป็นตัวใด แล้วก็จะเขียนในเล่มนี้แล้วก็จะแปะให้ท้ายคลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอให้โชคกันอีกทุกท่านทุกคนนะครับผม เพราะว่าปู่ไข่เพิ่นอยากได้แล้ว ฟ้าวเอาครับผม ฟ้าวเอา เดี๋ยวทำเสร็จแล้วปู่ไข่เพิ่นจิเล่นๆได้ว่าทีนี้ ตอนที่ช่วงกำลังอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้นี่ มักจะแม่น แม่นมากนะครับผม ไป เอามาแล้วนะครับผม ออกมาแล้ว 10 เหลือตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้ายนะครับผม เอาลุ้นด้วยกันนะครับ สำหรับตัวสุดท้าย เอาคือแถงหลังนี่ อันนี้งวดวันที่ 16 นะครับผม นี่แหละ น้องมิลินเพิ่นจับให้แอดใหม่ อ๋อ 01 สองใบเลย โห สงสัยเพิ่นย้ำให้แล้ว มี 00 01 02 04 นี่ ที่น้องจับให้แอดใหม่ อ่ะ 04 หายไปไสก็บ่เห็น อันนี้คือตำลาวนะครับผม คือรู้สึกว่าหันหนี หันกลับมา โอ้อย่าว่าเด้อครับผมมันเกินไปนะ มันเกินไปเด้อนี่ เห็นไหม มันก็สิเกินไปแท้ ป๊าดตรงกัน3ตัว อย่าว่าเด้อ บ่แมนบ่แมนบ่แมน10อะไรเนาะนี่เนาะ เหลือตัวสุดท้ายนะครับผม FC เห็นเป็นตัวไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแต่ละคนเห็นบ่คือกันเด้อครับเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไกลแล้ว อดใจแป๊บนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่ง แชร์นะครับผม เอ้า บ่แม่นดับแล้วบอกคือมิดมิด คือเป็นเงียบเงียบ ตัวยังเนาะตัวสุดท้ายเนาะ คือใจเย็นแท้เนาะวันนี้เนาะ ตัวสุดท้ายลุ้นตัวสุดท้ายเลยนี่
ไปปันโอนก็ลงเกียร์สาม
โอ้โหผ่านมาแล้วครึ่งทาง 104นะครับผม ได้104โอ้ยบ่แม่นสิไปรัฐบาลไทยบ่น้อนี่เนาะ เนี่ย10เนี่ย1002 1004นี่ไหม เนี่ย นี่ไหม เนี่ย04นี่ โอ้โห สิหมานอีหลีตัวนี้ นะครับผมสำหรับแนวทางเทียนใหม่ขอน้องมิลินให้น้องมิลินจับให้นะครับคือ104นะครับด้านนอกชัดเจนแล้วนะครับผม104นะครับชอบจัดขัดผ่านนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นวันนี้แอดใหม่จะขอ จัดตำลาวเลขธูปปู่ไข่ที่น้องมิลินจับเสี่ยงทายให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ